สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่มีความน่าสนใจมากๆ คือ เอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะประเมินคุณภาพรูปภาพได้เหมือนกับมนุษย์หรือเปล่านะครับปัจจุบันเนี่ยเราใช้รูปภาพในชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลมีเดียในงานออกแบบต่างๆ หรือว่าแม้แต่ภาพที่สร้างโดย เอ ไอ เนี่ยดังนั้นเนี่ยการประเมินคุณภาพของรูปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับแต่ว่าการประเมินคุณภาพของรูปภาพด้วย เอ ไอ เนี่ยมันจะมีปัจจุบันนะมันยังมีข้อจำกัดอยู่ สอง ข้อใหญ่เลยนะครับก็คือข้อแรกเนี่ยต้องใช้ข้อมูลฝึกฝนจำนวนเยอะมากๆนะครับแล้วก็หายากแล้วก็แพงด้วยนะครับสองเนี่ยเมื่อให้ เอ ไอ ประเมินภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยมันก็จะทำได้ไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับนักวิจัยเนี่ยก็เลยพัฒนา เอ ไอ ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Dog-IQA นะครับเพื่อมาแก้ปัญหาเหล่านี้โดยเฉพาะนะครับก็มีจุดเด่นก็จะมี หนึ่ง ไม่ต้องฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับใช้ความรู้ที่มีอยู่แล้วในภาษาโมเดลขนาดใหญ่ได้นะครับสอง ประเมินคุณภาพได้ใกล้เคียงกับมนุษย์มากนะครับแม้กับภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนโหมันขนาดนั้นเลยนะฮะโดย Dog-IQA เนี่ยทำงานโดยลอกเลียนวิธีการประเมินของมนุษย์ดังนี้นะครับขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะทำการแบ่งภาพออกเป็นส่วนๆนะครับโดยใช้ เอ ไอ แยกวัตถุนะครับหรือว่าตัว segmentation นะครับสองเนี่ยก็จะทำการประเมินคุณภาพทั้งภาพรวมแล้วก็ทีละส่วนย่อยด้วยนะครับสามให้คะแนนตามมาตรฐานที่กำหนดเอาไว้ล่วงหน้านะครับ เช่น หนึ่งเท่ากับแย่มาก เจ็ดเท่ากับดีเยี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับ สี่ ก็จะมีการรวมคะแนนทั้งหมดเป็นคะแนนสุดท้ายนะครับ เทคนิคที่ทำให้ Dog-IQA ทำงานได้ดีเนี่ยมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือการให้คะแนนแบบมีมาตรฐานนะครับ โดยกำหนดความหมายของแต่ละคะแนนให้ชัดเจนนะครับทำให้ เอ ไอ เข้าใจว่าแต่ละคะแนนเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับ แล้วก็การประเมินแบบผสมผสานเนี่ยโดยพิจารณาทั้งภาพรวมแล้วก็ส่วนย่อยนะครับทำให้ประเมินได้ละเอียดและก็มีความแม่นยำมากขึ้น จากผลการทดสอบพบว่า Dog-IQA ทำได้ดีกว่า เอ ไอ รุ่นก่อนหน้าทั้งหมดนะครับที่ไม่ได้มีการฝึกฝนเพิ่มเติมครับ แล้วก็ทำได้ใกล้เคียงกับ เอ ไอ ที่ผ่านการฝึกฝนมาแล้วด้วย ที่น่าสนใจก็คือเมื่อทดสอบกับภาพที่สร้างโดย เอ ไอ เนี่ย Dog-IQA ทำได้ดีกว่า เอ ไอ ตัวอื่นอย่างชัดเจนครับ แสดงให้เห็นว่ามันมีความเข้าใจลักษณะของภาพที่สร้างตัว เอ ไอ ได้ดีนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ Dog-IQA เนี่ยก็ยังมีข้อจำกัดอยู่นะครับ เช่นทำงานช้ากว่า เอ ไอ แบบอื่นนะครับ เพราะว่าต้องมีการแบ่งภาพแล้วก็ประเมินทีละส่วนนะครับ แล้วก็จะต้องมีประสิทธิภาพขึ้นอยู่กับคุณภาพของ เอ ไอ ที่ใช้แยกวัตถุด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดไอตัว เอ ไอ ที่ทำใช้แยกวัตถุหรือตัว segmentation มันดีเนี่ย มันก็จะประสิทธิภาพมันก็จะสูงขึ้นนะครับ สรุปแล้วเนี่ย Dog-IQA ก็ยังเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนา เอ ไอ ที่ใช้การการประเมินคุณภาพรูปภาพได้เหมือนมนุษย์นะครับ โดยไม่ต้องฝึกฝนเพิ่มเติม ซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจัดการกับรูปภาพจำนวนมหาศาลในยุคดิจิตอลได้ง่ายขึ้นนะครับ หากชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ